สวัสดีค่ะแก
สวัสดีครับเอาที่เราเอาเลยใช่ไหมครับโอเค
เอาเล ย วันนี้มาร่วมงานยีนค่ะ
โอเคครับ ครับผม
มาในฐานะอะไรมาทำอะไรบ้าง
ก็วันนี้ก็มาร่วมงานโรบินสันซูเปอร์จีนะครับนอกจากจะมาร่วมงานแล้วก็ยังมาเดินแบบด้วย
คะ เออ
แล้วก็วันนี้แบบงานใหญ่มากเป็นตัวแทนของแบรนด์ลีครับ
อืม เออไปยังไงบ้างพอได้สวมใส่เราชอบ
คือ
เสื้อกางเกงตรงไหน
เอาจริงๆความเป็นผู้ชายอ่ะเราใส่ยีนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วเราใส่ยีนทุกวันมันก็ต้องมียีนหลายตัวอะไรเงี้ยครับแล้วลีก็คือหนึ่งในแบรนด์ที่เรามีเหมือนกันที่เราเลือกใส่ตลอดเหมือนกัน
อืม เออ อืม อืม เออเป็นพอจับมาใส่รู้สึกว่ามันเท่มันแบบเรา match ยังไงบ้างทุกวันนี้
มัน ผมรู้สึกว่ายีนเนี่ยเป็นอะไรที่ใส่ง่ายมากแล้วก็ match ได้ง่ายมากอะไรเงี้ยฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่ายีนมันแค่ต้องการทรงที่มันสวยอ่ะ
ค่ะ เออ
คือถ้าทรงมันสวยเราสามารถใส่ไปไหนก็ได้ใส่กับเสื้อยืดมันก็ดูดีแล้วอะไรเงี้ยครับอาจจะเพิ่มลูกเล่นด้วยการมีเสื้อคลุมหรืออะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าด้วยความที่ลีอ่ะเขามีรูปแบบการตัดเย็บที่แบบมันพอดีตัวกับเราด้วยอะไรเงี้ยครับใส่ออกมาก็ดูดีเลย
เออ เออ อืม แสดงว่าเราก็มีติดตู้เยอะมากเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
อื ม
สำหรับการเตรียมตัววันนี้ค่ะ เดินแบบเราต้องเตรียมลุคมาแบบไหนเราบีฟยังไง หน้าวันนี้
คือ เอาจริงๆตอนแรกอะผมตื่นเต้นมากเลยเพราะวันนี้คนมาเยอะมากแล้วมีแบบว่าพี่ๆน้องๆนักแสดงมาร่วมแบบ20คนอย่างเงี้ยครับแล้วรวมแบบพี่ๆนางแบบนายแบบอีก40กว่าคนน่ะเป็นงานที่แบบใหญ่มากเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าโอเคเราก็ดีที่เรามาแล้วเราเจอเพื่อนหลายๆคนอะไรเงี้ยครับก็แบบผ่อน
เออ เออ
อืม
คลายฮะ
เออ
skill การเดินเราเป็นยังไงบ้าง skill การ
เออ
เออ
skill เราฝึกมามากน้อยขนาดไหนวันนี้รันเวย์ยาวอยู่นะ
โอ้ โอ้
เออ
เวยาวไม่พอคนเยอะด้วยแล้ว
เออ เออ
เออ
กลางห้างเลย
เออ
เออ
ก็ถือว่ามา เต็มที่ครับทำเต็มที่ฮะ
เออ เออ
ถึงแม้ว่าเราจะเดินแบบบ่อยแต่ว่ามันก็ยังไม่ชินเวทีมันตื่นเต้นทุกครั้งใช่ไหม
ยังไม่ชินครับ เพราะว่าถ้าเอาจริงๆสำหรับการเดินแบบผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันอาจจะไม่ได้แบบบ่อยมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราจะมีการ ทำสมาธิยังไงอ่ะ
ก็
เออ
เราขึ้นไปแล้วก็ ทำตามที่เรา blocking ได้ดีให้ดีที่สุดแล้วก็ทำตรงนั้นให้มันเต็มที่ที่สุดนะครับ
อ่า
เราอาจจะต้องกังวลให้มันน้อยที่สุดเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปแล้วยิ่งกังวลน่ะมันจะยิ่งออกมาไม่ดีอะไรเงี้ย
ฝากแบรนลี่แน่
ครับ
ฝากแบรนลี่หน่อยครับ
ได้ครับก็ฝากแบรนด์ลีนะครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักแบรนด์ลีอยู่แล้วนะครับก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ทุกคนมีอยู่แน่นอนและอยากให้ทุกคนมีเพิ่มนะครับส่วนคอลเลคชันใหม่แล้วก็ทุกๆคอลเลคชันนะครับฝากลีด้วยครับ
เรื่องของธี่หยดบ้าง
ครับ
กับการเข้าไปโผล่ในซีนใหญ่เป็นไงบ้างมันต้อง makeover หนักเหมือนที่เราถ่าย
เออ
สุดๆครับสำหรับธี่หยดการเปลี่ยนเป็นกองมูผมใช้เวลาทำลุคประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งในการแต่งตัวครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มันเป็นความตื่นเต้นที่มาพร้อมความกังวล
โอ้โห เออ
กังวลว่าเราจะทำมันได้ดีไหมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าธี่หยดหนึ่งธี่หยดสองแบบมันสร้างเงินได้มหาศาลแล้วมันมีแฟนแฟนคลับเยอะมากอะไรเงี้ยครับพอเราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของธี่หยดสามผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วพอผม
อืม
หนังเข้ามาเกือบเดือนแล้วเนาะแล้วก็เห็น feedback ที่เข้ามาหลายๆอย่างก็ขอบคุณทุกคนมากครับก็หายเหนื่อย
เออ
สำหรับโอกาสนี้ได้รับการติดต่อมายังไงคะ
อืม เออ
ผมเคยเล่นกับพี่แป๊บอยู่แล้วอะครับพี่แป๊บ My at Work อะครับเคยเล่นนางนาคพระโขนงกับพี่แป๊บแล้วก็มีเล่น หลายๆเรื่องกับพี่แป๊บอะไรเงี้ยครับแล้วพี่แป๊บก็เห็นว่าบทกองมูมีความเหมาะกับผมผมก็เรียกผมเข้าไป
เออ
cast พอ cast ก็รู้สึกโอเคแก๊ปน่าจะแบบเข้ากับบทนี้ได้อะไรเงี้ยก็เลยได้เล่น
อืม เออ
ที่บอกว่ามีความกดดันตอนนี้มันหายกดดันหรือยังหรือว่ายัง
ก็
เออ
ถือว่าหายเหนื่อยไปประมาณนึงครับเพราะว่าก็มีคนชื่นชมเยอะว่าแบบโอเคทำ
อืม
character ได้เหมาะกับการเป็นกองมูอะไรเงี้ยครับคือคนก็ชื่นชมเรื่องหุ่น คือผมก็พยายามเต็มที่เพื่อให้ดูเป็นแบบเหมาะกับการเป็นนักรบที่สุดอะไรเงี้ยฮะ
เออ มันเป็นเรื่องยากใช่ไหมคะที่เราเป็นคนสะอาดสะอาดอยู่แล้วต้องมาทำตัวให้แบบให้แบบ
เออ
ก็สนุกดีครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ๆครับ
เอ อ
ใช่
กับบทบาทนี้มันท้าทายเรายังไงบ้างคะ
โหท้าทายมากครับท้าทายตั้งแต่วันแรกที่รับโปรเจกต์นี้มาเลยครับเพราะว่าผมต้องลดน้ำหนักเยอะมากแล้วก็แบบปรับหุ่นให้เป็นดูเป็นนักรบที่สุดเหมือนหุ่นที่ทุกคนได้เห็นในภาพยนตร์นะครับมัน
เออ
แล้วมันมีที่มาใช่
ค่อนข้างเหนื่อยเลย
มันมีที่มาใช่ไหมนึกว่าแบบเราฟิตหุ่นแค่ฟิตหุ่น
ครับ
เออ
เฉย
ฟิตหุ่นด้วยส่วนหนึ่งก็ฟิตเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าโอกาสจะเข้ามาเมื่อไหร่เนาะแต่ว่าการที่เราต้องฟิตหุ่นเป็นกองมูมันอาจจะต้องมีความเข้มข้นมากกว่าเดิมทั้งเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็การคุมอาหาร
อืม เออ เออกดดันเออยากไหมคะตอนนั้นต้องคุมอาหารต้องอะไรอย่าง
ๆลดน้ำหนักไปเยอะ
ยากมากครับ
เงี้ย
เออ
กดแบบ กดน้ำหนักลงไปเยอะมากแล้วต้องทำให้ร่างกายลีนอยู่ตลอดเวลาแล้วร่างกายมันต้องแห้งมันต้องแบบมีน้ำน้อยอยู่ตลอดเวลาครับแล้ว
เออ
อืม
การที่เราไปถ่ายแบบในป่าในเขาในถ้ำตลอดเวลาเงี้ยพอเรายิ่งกินน้อยยิ่งอะไรมันก็แบบแรงมันก็น้อยครับ
แต่คุ้มค่าเนาะกับคำชื่นชม
ก็หายเหนื่อยครับ
หายเหนื่อย
อ่ะ
ตอนนี้ยังเข้าฉายอยู่ไหมคะธี่หยด
เข้าฉายอยู่ครับตอนนี้ธี่หยดเข้าฉาย
อ่า
เออ
อยู่
ฝากอีกได้เลยฝาก
ชวน
ครับผมก็ขอฝากธี่หยด3นะครับตอนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะฮะตอนนี้กำลังมุ่งหน้าขึ้นไปสู่500ล้านนะครับฝากทุกคนนะครับถ้าใครดูแล้วก็อยากให้มาดูซ้ำอีกนะครับถ้าใครยังไม่ดูก็อยากให้มาดูนะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูด้วยนะครับฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอินเสิร์ตนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>